วางแผนการทำหน้าฉบับเจ้าสาวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเฟิร์น Ferin Clinic นะคะ ก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับการทำหน้าสำหรับคนที่เตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวนะคะสำหรับการทำหน้าเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็น 2 เรื่องหลักๆนะคะ ก็คือการปรับรูปหน้าแล้วก็เรื่องงานผิวนะคะ วันแต่งงานของเรานะคะ ซึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะ มันต้องเป็นวันที่เราเป๊ะที่สุดนะคะ ซึ่งถ้าการถ่ายรูปเนี่ยการออกกล้องช่างกล้องสามารถ retouch ได้ แต่ตัวจริงน่ะเราต้อง retouch ตัวเองค่ะ retouch ตั้งแต่ก่อนแต่งนะคะ ในส่วนของงานปรับรูปหน้านะคะ เจ้าสาวหลายท่านนะคะ ก็อาจจะต้องการรูปหน้าที่เรียว หรือรูปหน้าที่ดูอิ่มฟูนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนไปนะคะ ใครที่อยากจะให้หน้าเรียวมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการลดกราม หรือการทำให้หน้ากระชับมากขึ้นนะคะ การลดกรามต้องทำอะไรนะคะ การลดกรามก็ต้องทำโบท็อกซ์นะคะ หรือการลิฟต์กรอบหน้าก็ต้องใช้โบท็อกซ์หรือใครที่มีความหย่อนคล้อยเยอะนะคะ การร้อยไหมหรือ Ultraformer ก็ช่วยได้นะคะ แล้วหัตถการพวกนี้ต้องวางแผนทำเมื่อไหร่นะคะโบท็อกซ์เนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดประมาณ 1 เดือน แต่หมอเฟิร์นแนะนำว่าถ้าเราพอจะมีเวลาสัก 2 เดือนก่อนโบก็ดีค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าโบท็อกซ์มันตึงเกินไป แล้วก็มีเวลาให้โบมันคลายได้ ซึ่ง 2 เดือนเนี่ยโบท็อกซ์ก็ยังสามารถออกฤทธิ์ได้ดีอยู่ค่ะ ไม่ต้องกลัวโบคลายเร็วนะคะ ถ้าว่ากันที่รูปหน้านะคะ ถ้าสมมติว่าเจ้าสาวคนไหนเนี่ยมีใบหน้าที่ตอบ หรือใบหน้าที่ดูไม่กระชับ หรือใบหน้าที่แบบดูแบบขาด volume สิ่งที่ช่วยได้ก็คือโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์นั่นเองค่ะ เจ้าสาวคนไหนใต้ตาคล้ำหรือมีแก้มตอบ หรือมีคางที่ไม่ได้รูป ขมับตอบฟิลเลอร์เลยค่ะ ซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยแนะนำให้ทำประมาณ 1 เดือนก่อนแต่งงานนะคะ เพราะว่าฟิลเลอร์จะเซ็ตตัวได้ดีที่สุดได้เป๊ะที่สุดในช่วงประมาณ 1 เดือนค่ะสำหรับใครที่งานด่วนงานร้อนจริง ๆนะคะทำช้าสุดได้เมื่อไหร่นะคะ ก็แนะนำที่ 2 สัปดาห์ก่อนแต่งงานนะคะ แล้วก็ส่วนการร้อยไหมเนี่ยหมอเฟิร์นต้องบอกตามตรงว่าต้องเผื่อเวลาสัก 2-3 เดือนเลยค่ะ หากใครจะทำร้อยไหม แต่ถ้างานด่วนงานรีบงานกำลังจะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องยกกระชับได้ค่ะ เช่นเครื่อง Ultraformer นะคะ การทำ Ultraformer ก็จะเห็นผลลัพธ์ทันทีประมาณ 10-20%หลังทำแต่ถ้าต้องการให้เห็นผลลัพธ์ที่ที่สุดนะคะ แนะนำ1เดือนก่อนแต่งงานค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มีไขมันส่วนเกินนะคะ แก้มเยอะต้องการ lean ไขมันออกนะคะ แล้วก็มีตัว fat เพื่อลดแก้มนะคะ ตัว fat เนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ แต่หมอเฟิร์นต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าใคร plan จะจิ้มหน้าเนี่ยแนะนำ2สัปดาห์ก่อนแต่งนะคะ เพราะเผื่อมีรอยช้ำรอยเขียวนะคะ เดี๋ยวน้องคอนซีลเลอร์เอาไม่อยู่นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของงานผิวนะคะ เจ้าสาวเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีโรคทางผิวหนังเนาะเช่นสิวหรือฝ้า แนะนำให้เริ่มรักษาอย่างน้อย 3 เดือนก่อนแต่งงานนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลาประมาณนึงในการหายนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะทำให้แบบผิวฉ่ำผิวดูสดใสนะคะ เราควรทำเมื่อไหร่ดีนะคะสำหรับใครที่ plan จะฉีดหน้าใสค่ะ หมอเฟิร์นแนะนำว่า ช้าสุดเลยก็คือ 2 สัปดาห์ก่อนแต่ง แต่ถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยไม่แนะนำแล้ว เพราะว่าเรื่องเดิมค่ะ อาจจะทิ้งรอยช้ำได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ก็มีเช่นการทำรีจูรันหรือเมโสหน้าใส เตรียมผิวให้ช่างแต่งหน้าแต่งง่ายๆนะคะ ถ้าพูดในเรื่องงานผิวแล้วไอเทมนี้ขาดไม่ได้ค่ะ โบริ้วรอยนั่นเองค่ะ เจ้าสาวคนไหนมีริ้วรอยนะคะ อย่าปล่อยให้ยับในวันแต่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยหน้าผาก รอยตีนกาหรือรอยหว่างคิ้ว เพราะริ้วรอยเนี่ยทำให้รองพื้นตกร่องได้ หรือเวลาที่เจ้าสาวแสดงสีหน้านะคะ เราก็คงจะไม่อยากมีริ้วรอยประทับบนกล้องใช่ไหมคะ ซึ่งโบริ้วรอยเนี่ยก็จะเหมือนกรามเลย หมอเฟิร์นแนะนำว่าทำเนี่ยอย่างน้อยประมาณ 2 เดือนก่อนแต่งงานนะคะ หรือถ้างานด่วนงานร้อนจริงๆ ก็ประมาณ 1 เดือนก่อนแต่งงานนะคะ ส่วนอีกไอเทมหนึ่งค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการวิตามินผิวหรือฉีดผิวให้ขาวกระจ่างใสค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็ต้องฉีดเข้าเส้นเลือดนะคะ แนะนำทำประมาณอย่างน้อย 1 เดือนก่อนแต่งนะคะ โดยสรุปเจ้าสาวต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไปที่ต้นคลิปค่ะหมอเฟิร์นได้บอกแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง เราทำตามปัญหาใบหน้าของเรานะคะสำหรับใครที่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกจะเริ่มแต่ตรงไหนดี หรือฉันต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาหมอเฟิร์นได้นะคะ ที่ Ferin Clinic ค่ะ